ค่ะ วันนี้นะคะพอดีเรามีขนุนนะคะ ขนุนนี้จากสูตรเราเองนะคะ สามารถที่จะทำอะไรได้ก็จะข้าวเหนียวมูลขนุนได้นะคะ แล้วก็ข้าวเหนียวนี้เราจะเอาไปแช่น้ำไว้นะคะหนึ่งคืน เสร็จแล้วเราก็มาล้างแล้วก็เอาสะเด็ดน้ำนะคะนึ่งนะคะ แล้วก็กะทินะคะ แล้วก็นี่คือเอ่อน้ำใบเตยนะคะ น้ำตาลนะคะ น้ำตาลทราย เกลือนะคะ ตัวนี้เป็นเกลือ แล้วก็แป้ง แป้งข้าวเจ้านิดนึงข้าวนะคะ คือเกลี่ยข้าวให้แบบเสมอๆนะคะ ห่อด้วยผ้าขาวบางนะคะ ข้าวจะได้แบบสุกทั่วถึงนะคะ เดี๋ยวเราไปใส่ไว้ในลังถึงนะคะ ก็เราจะนึ่งข้าวทิ้งไว้หนึ่งชั่วโมงนะคะ ค่ะ เรามาเตรียมส่วนของกะทินะคะ ใส่กะทิลงไปนะคะ เกลือนะคะ นิดนึงค่ะ แล้วก็น้ำตาลทรายนะคะ ให้ละลายนะคะ พอเกลือกับน้ำตาลเราละลายแล้วนะคะ แล้วก็เอามา กวนใส่ไฟนิดนึงนะคะ ให้แบบกะทิเราสุกนะคะ พอกะทิแล้วร้อนนะคะ แล้วก็ใส่ใบเตยลงไปนะคะ ใส่น้ำใบเตยนะคะ ก็เราจะนะคะค่อยๆกวนไปนะคะ ให้กะทิกับน้ำใบเตยเราเข้ากันแล้วก็สุกนะคะ สีก็จะสวยแบบนี้ค่ะ จากนั้นเราก็จะพักไว้นะ ค่ะ เดี๋ยวเรามาจะมาถึงขั้นตอนการมูนข้าวเหนียวนะคะ เราก็ต้องเอาข้าวเหนียวใส่ไปในน้ำกะทิที่เราเตรียมไว้นะคะ ก็ตักข้าวเหนียวใส่ตอนที่ข้าวร้อนๆอย่างนี้นะคะ ก็จากนั้นก็คนให้ทั่วนะคะ ข้าวเหนียวเราจะได้ไม่ติดกันเป็นก้อนนะคะ ค่ะ แล้วมูนข้าวเหนียวทิ้งไว้อย่างนี้นะคะ ครึ่งชั่วโมงนะคะ ทิ้งไว้ข้าวนะ อิ่มน้ำกะทิก่อนนะคะ ค่ะ พอข้าวเหนียวมูนเราได้ที่แล้วนะคะ ก็เดี๋ยวเรามาเตรียม เอาข้าวเหนียวมา ห่อไว้ในขนุนเลยนะคะ ประมาณนี้นะคะ จากนั้นเราก็จะราดด้วยหัวกะทินะคะ ก็จะได้ข้าวเหนียวมูลนะคะ ขนุนพร้อมเสิร์ฟนะคะ หน้าตาแบบนี้นะคะ